สวัสดีครับ วันนี้จะมาบอกวิธีรับเหรียญ ACT ฟรีนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือเรามาสมัคร WOWBIT ก่อนนะครับ กดที่ Register เลยนะครับ เขาจะให้เรากรอกอีเมลและก็รหัส รหัส password ของเรานะครับ เรากรอกอีเมลแล้วก็รหัสเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็มาติ๊กถูกตรงนี้นะครับ แล้วก็กดที่ Register เลยนะครับ เขาจะส่งรหัส โอ ที พี มาที่อีเมลเรานะครับ ก็คือ หก ห้า ห้า สาม เก้า หนึ่ง นะครับ กด Confirm เสร็จแล้วนะครับ วิธีสมัคร เขาจะส่งอีเมลมาว่าเราสมัครเสร็จแล้วนะครับ เราจะไปรับเหรียญ ACT ฟรีนะครับ กดที่โลโก้ WOWBIT ข้างบนนี้นะครับ กดที่ Future นะครับ กดค้นหาเหรียญ ACT นะครับ เราก็กดที่โปสเตอร์เลยนะครับ ขั้นตอนรับเหรียญ ACT มันจะมีทั้งหมด ห้า ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือเราสมัครเว็บ WOWBIT แล้วใช่ไหมครับ อันนี้ผ่านแล้วเขาจะติ๊กถูกตรงนี้ผ่าน step ที่สองก็คือ เค วาย ซี ก็คือยืนยันตัวตนนะครับ เราก็กดที่ เค วาย ซี เลยนะครับ เราจะมา เค วาย ซี อ่า เลเวล สอง นะครับ เพื่อจะรับเหรียญ ACT นะครับ เค วาย ซี ก็คือมันต้องใช้บัตรประชาชนนะครับ ในการ เค วาย ซี วิธี เค วาย ซี ก็คือกดเลยนะครับ หน้านี้ก็คือให้เรากรอกชื่อภาษาอังกฤษ ชื่อนามสกุล และก็วันเดือนปีเกิดนะครับ ส่วนข้างล่างสุดเราก็เลือก ไอ ดี card นะครับ ก็คือบัตรประชาชนในการในการยืนยัน เค วาย ซี ของเรานะครับ หลังจากนั้นเราก็กดถัดไปได้เลยครับ ช่องที่หนึ่งคือให้ใส่ที่อยู่เป็นภาษาอังกฤษ ช่องที่สองใส่เลขไปรษณีย์นะครับ กดถัดไปได้เลยครับ เราก็มาเช็คว่าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดที่อยู่ถูกต้องไหม ถ้าถูกต้องเราก็กด สตาร์ทได้เลยครับ เขาจะให้เราสแกนนะครับ เราก็ติ๊กถูกตรงนี้นะครับ แล้วก็สตาร์ทได้เลยครับ หน้านี้ก็คือให้เราสแกนบัตรประชาชนของเรา ก็คือมันจะมีสอง สอง step ก็คือสแกนบัตรประชาชนด้านหน้า step ที่สองคือสแกนบัตรประชาชนด้านหลัง หลังจากสแกนบัตรประชาชนเสร็จแล้ว เขาจะให้เราสแกนใบหน้า หลังจากนั้นเสร็จสิ้นในการยืนยันตัวตนนะครับ สเต็ปที่ สาม ก็คือให้เรา create กระเป๋า ACT นะครับ สเต็ปที่ สี่ ก็คือให้เราเราเติมเงิน สิบ ยู เอส ดี ที นะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือให้เราไปซื้อเหรียญ ยู เอส ดี ที ใน Bitkub ก่อนนะครับ ขั้นตอนซื้อเหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับ เรามาที่ Wallet นะครับ เราจะเอาเงินบาทเข้าก่อน ก็คือให้เรากดที่ฝากเงินนะครับ เราใส่จำนวนเงินประมาณ ห้าร้อย บาทนะครับ หลังจากนั้นกดถูกทั้งสี่เลยนะครับ กดยืนยันการฝาก ยืนยัน ทำรายการสำเร็จแสดงว่าเงินเข้าแล้วนะครับ ทีนี้เงินของเรามี ห้าร้อย ใช่ไหมครับ เราจะไปซื้อเหรียญ ยู เอส ดี ที เราก็กดที่ Market นะครับ ค้นหาเหรียญ ยู เอส ดี ที วิธีซื้อเหรียญ ยู เอส ดี ที คือเรากดซื้อ กดที่ Market นะครับ แล้วก็ใส่จำนวนเงินก็คือ ห้าร้อย เราก็กด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ กดซื้อ ตกลง ตกลง ตอนนี้เรามีเหรียญ ยู เอส ดี ที ก็คือ สิบสามจุดเก้าเก้า ยู เอส ดี ที ขั้นตอนการโอนเงิน ยู เอส ดี ที เข้า WowBit ก็คือ กดถอน ติ๊กถูก เขาจะให้เราใส่ address ผู้รับใช่ไหมครับ เราต้องไปหา address ที่ WowBit ก่อนนะครับ ที่สัญลักษณ์วงกลม Wallet Spot Wallet เรากด Deposit เลือกเหรียญ ยู เอส ดี ที Network ก็คือ บี เอส ซี คัดลอก address ยู เอส ดี ใส่ address ผู้รับก็คือ address ยู เอส ดี ที่เราคัดลอกเมื่อกี้ เรามาเลือก Network ก็คือ บี เอส ดี บี เอส ดี เลือกจำนวนเงินที่เราจะโอนเข้า WowBit ทั้งหมด กดตรวจสอบยืนยัน ใส่รหัส โอ ที พี หลังจากที่เราโอนเงินจาก Bitkub เข้า WowBit เราก็มาเช็คกดที่สัญลักษณ์วงกลมใช่ไหมครับ Wallet Spot Wallet มาเลือก ยู เอส ดี ที ของเรา อ้าว เข้าแล้วครับ ยู เอส ดี ที ของเราเข้า สิบสามจุดหนึ่งเก้า นะครับ หลังจากนั้นเราโอนเงินจาก Spot เข้า Future กดที่ Transfer เราจะโอนจาก Spot เข้า Future พี ทู พี เราเลือกเป็น Future Coin ก็คือ ยู เอส ดี ที เราจะโอนทั้งหมดก็คือ สิบสาม เหรียญ Confirm หลังจากที่เราโอนเหรียญเข้า Future เสร็จแล้ว เรากดที่โลโก้ WowBit กด Future เลือก ACT Buy ยี่สิบห้า เอ็กซ์ เราต้องปรับเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอ็กซ์ Confirm เราใส่แค่ หนึ่ง ACT กด Buy หลังจากนั้นเราต้องปิดออเดอร์ หลังจากที่เราปิดออเดอร์ ACT แล้วไปที่ สาม ขีด Event Future Trade ACT เรามาเช็คว่า ห้า step ที่เขากำหนดนั้น ถ้าเราทำครบ เขาจะให้เรารับ ACT ห้าร้อยห้าสิบห้าจุดห้าห้าห้า ACT เราก็กดรับ กด Wallet ACT เราก็จะเข้าแล้วตอนนี้ หลังจากที่เรารับเหรียญ ACT เสร็จแล้วทีนี้เราจะถอนเงินวิธีถอนก็คือเราต้องเปลี่ยน Future เป็น Spot ก่อน ตรงนี้เราเลือกเป็น Future เพื่อเพราะว่าเราจะเปลี่ยน Future เป็น Spot พี ทู พี เลือกเป็น Spot กด Confirm เราจะโอน ยู เอส ดี ที กลับไป Bitkub กด Withdraw ยู เอส ดี ที บี เอส ซี Address เราต้องไปเอาที่ Bitkub Wallet กดฝาก Word ก็คือ บี เอส ซี คัดลอก Address ใส่ Address ที่เราคัดลอกเมื่อกี้ กด Max กด Withdraw เพื่อจะโอนเข้า Bitkub ต่อ ให้เราใส่รหัส โอ ที พี Confirm หลังจากนั้นรอ ยู เอส ดี ที เข้า Bitkub ถ้าเราจะโอน ACT เข้า MetaMask ขั้นตอนก็คือ กด Withdraw ACT เอ็น บี เราก็เอา address ที่ MetaMask กดคัดลอก address วาง address เราจะโอน ACT ทั้งหมด ห้าร้อยหกสิบห้าจุดห้าห้าห้า ACT กด Withdraw ใส่ โอ ที พี นะครับ กด Close เสร็จสิ้นในการโอนนะครับ
Audio Jungle.